เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณทศครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณทศเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองโดยตรงเลย ในตอนที่ตัวเขาเข้าร่วมการจับการเกณฑ์ทหารนะ เรียกถูกหรือเปล่า ก็คือไปเกณฑ์ทหารนั่นแหละ แต่ว่าเกณฑ์ทหารมันก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมล่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันดี ไม่ว่าจะเป็นการสมัครเข้าไปเป็นทหารเลย หรือไม่ก็จับใบดำใบแดง โดยเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี้มันก็เกิดมา10กว่าปีแล้วครับ ขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันครับ อย่างที่บอกไปเรื่องมันเกิดขึ้นมานานแล้วใช่ไหม ไอ้ช่วงเกณฑ์ทหารก็น่าจะอายุราวๆ20ได้มั้ง 20 กว่าๆประมาณนั้นครับคุณผู้ฟัง แล้วด้วยความที่คุณทศเขาเพิ่งจะเรียนจบมาใช่ไหม คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาผ่อนผันมาตลอดนะ แล้วพอเรียนจบปุ๊บเขาก็เลยจำเป็นจะต้องไปเริ่มงานถูกหรือเปล่า ไอ้ตอนไปเริ่มงานเนี่ยบริษัทที่เขาจะรับเข้าทำงานเขาก็จะถามก่อนว่าเกณฑ์ทหารมาหรือยังอะไรหรือยังอะไรแบบนั้นครับ เพราะว่าถ้าเกิดรับเข้าทำงานแล้วอยู่ๆพนักงานลาไปเกณฑ์ทหารเนี่ยมันก็จะรู้สึกแปลกๆเนาะ งานมันไม่ต่อเนื่อง นั่นแหละครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณทศเองไม่อยากจะติดทหารเลย ใจหนึ่งเขาก็คิดว่าหรือว่าสมัครไปเลยให้รู้แล้วรู้รอดไป เพราะว่าถ้าเกิดมีใบปริญญาและสมัครทหาร แบบนั้นเนี่ยก็จะเกณฑ์ทหารแป๊บเดียวครับไม่นาน แต่คำว่าไม่นานมันก็เสียเวลาอยู่ดี และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ ความคิดในการเสี่ยงดวงการจับใบดำใบแดงของคุณทศก็แล่นเข้ามาในหัว ถ้าพูดตามหลักความจริงนะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าบ้านคุณทศเขามีเงินเนี่ยการที่จะไปเกณฑ์ทหารก็คงไม่ใช่เรื่องอะไรแปลกๆหรอกครับ มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายซะด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเราจ่ายค่าอำนวยความสะดวก ตรงนี้ไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่ารู้กัน แต่ทีนี้ด้วยความที่บ้านคุณทศเองก็ไม่ได้มีเงินมากมาย แม่คุณทศเองก็เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงธรรมดา อีกทั้งร่างกายของคุณทศเองก็แข็งแรงมากๆ ไม่ได้ป่วยหรือว่าพิการตรงไหน การที่จะแกล้งทำว่าพิการเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องไม่เข้าท่าใช่ไหมล่ะ จนกระทั่งมันมีป้าคนหนึ่ง ป้าคนนี้เนี่ยแกเป็นลูกค้าของแม่คุณทศนะ รู้จักกันเป็นลูกค้าประจำเลยล่ะ ป้าแกชื่อว่าป้าไล ป้าไลแกเป็นคนดูธรรมะธรรมโมนะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าเราดูจากภายนอก โดยที่ป้าไลแกก็มีลูกชายวัยไล่เลี่ยกับคุณทศคนหนึ่ง ในวันที่เกิดเรื่องป้าแกมากินข้าวแกงร้านแม่ของคุณทศเนี่ยแหละ และแกก็ชวนคุยไปเรื่อย คุยตามภาษาแก จนกระทั่งแม่คุณทศเขาเล่าเรื่องการจะไปเกณฑ์ทหารของคุณทศให้ป้าไลฟัง เหมือนกับบ่นลอยๆให้ป้าแกฟังนั่นแหละ ปรับทุกข์กับป้าแกอะไรทำนองนั้น ซึ่งป้าไลแกก็รับฟังอย่างดีนะ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นด้วย เพราะว่าป้าแกยกตัวอย่างลูกชายแก ลูกชายของป้าแกก็จับทหารเหมือนกัน คือไปจับใบดำใบแดงนั่นแหละ แต่ว่าจับปีก่อนหน้าคุณทศปีเดียว และป้าแกก็ขิงด้วยว่าลูกแกไปจับแต่ก็ไม่ได้เป็นทหารอะไรหรอกนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ทรัพย์สินเงินทองอะไรเข้าไปยื่นด้วย ป้าแกบอกว่าแกใช้วิธีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้เป็นสิ่งที่ป้าไรแกนับถือมานานอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ตามชื่อคลิปเลยครับคุณผู้ฟัง สิ่งที่ป้าไรแกนับถือเนี่ยเป็นศาลศาลหนึ่ง เป็นศาลที่อยู่ท้ายหมู่บ้านแล้วก็ไม่ค่อยมีคนไปไหว้เท่าไหร่นัก บางคนที่อยู่ในหมู่บ้านยังไม่รู้เลยนะว่าในหมู่บ้านตัวเองมีศาลที่ว่านี้ ป้าแกเล่าให้ฟังว่าป้าแกไปเจอศาลนี้ถูกทิ้งร้างอยู่ท้ายหมู่บ้านตั้งแต่3ปีก่อน ก่อนที่ป้าแกจะผันตัวมาเป็นคนสายธรรมะธรรมโมเข้มข้นขนาดนี้ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าป้าแกได้รับอิทธิพลมาจากศาลแห่งนั้นนั่นแหละ ป้าแกบอกว่าไม่รู้อะไรดลใจเหมือนกัน ต้องมีสักอย่างนึงเนี่ยแหละดลใจให้ป้าแกอยากเข้าไปบูรณะศาลนั้น แล้วก็ดูแลศาลนั้นให้ดี และหลังจากที่ป้าแกคอยเอาอาหารเอาเครื่องเซ่นไปไหว้ไปถวาย รวมถึงขอพรแล้วก็บนบานกับศาลนั้น เรื่องที่มันน่าสนใจมันก็เกิดขึ้น เพราะว่าไม่ว่าป้าแกจะขออะไรจากศาลที่ว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการขอธรรมดาหรือว่าขอพร หรือว่าบนบานอะไรก็แล้วแต่ ป้าแกบอกว่าป้าได้รับตามคำขอทุกครั้ง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กๆ หรือว่าสิ่งใหญ่ๆ อย่างเดียวที่ขอไม่ได้เลยนั่นก็คือขอหวย ซึ่งแม่คุณทศกับคุณทศเองในวันนั้นที่ได้นั่งฟังป้าแกเล่าให้ฟัง คุณทศเองก็เลยนึกอยากจะไปดูศาลนี้เอามากๆเลย เพราะว่าถ้าหากสิ่งที่ป้าแกพูดเป็นจริงนะครับ การจับใบดำใบแดงของคุณทศมันก็เหมือนกับว่ามีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ โดยหลังจากที่ป้าแกเล่าจบป้าแกก็กำชับนะ ป้าแกบอกว่าไปขอพรได้ แต่ไม่ว่าจะขอพรหรือว่าบนบานอะไรก็แล้วแต่ ควรจะมีสิ่งตอบแทนอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับศาลท่านบ้าง ซึ่งคุณทศเองที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่พยักหน้านะครับ แต่ว่าลึกๆในใจแล้วเขาก็คิดอยู่นะ ว่าจะบนดีหรือเปล่า และถ้าบนแล้วไม่เป็นจริงล่ะจะทำยังไง คือเหมือนกับตอนนั้นเขาก็ยังลังเลนะ เขาไม่รู้ว่าจะขอพรดีหรือเปล่า และจะเอาอะไรไปแลกหรือว่าอะไรไปบนบานเขาก็ไม่ได้คิดเอาไว้เลย และไม่นานนัก พอป้าไลแกกินข้าวเสร็จ คุณทศก็เลยบอกแม่ไปว่าเดี๋ยวจะแวะไปดูศาลที่ท้ายหมู่บ้านของป้าไลแกหน่อย อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า ซึ่งแม่เขาก็ไม่ได้ห้ามนะ ปล่อยให้คุณทศออกจากร้านไปดูศาลนั้นเพียงคนเดียว ในตอนที่เดินออกมาจากร้านเวลาในตอนนั้นมันก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะโพล้เพล้แล้วครับคุณผู้ฟัง บรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันเริ่มนิ่งแล้วก็ผู้คนสัญจรไปมาบนถนนน้อยลง ลืมบอกไปร้านของแม่คุณทศอยู่ต้นหมู่บ้านนะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านเลย แต่ว่าศาลที่ว่านี้มันอยู่ท้ายซอยแล้วก็หลังหมู่บ้านเลยด้วย เวลาเดินเนี่ยมันต้องใช้เวลาเดินไปที่ศาลนั้นนานอยู่พอสมควร ซึ่งระหว่างทางที่คุณทศเดินไป คุณทศก็เจอป้าไลด้วยนะ เดินผ่านหน้าบ้านแกเหมือนกันครับ แล้วก็เห็นแกกำลังจัดเตรียมของไหว้อะไรบางอย่างอยู่ พอเห็นแบบนั้นคุณทศก็เลยทักแกไป พอเดินเข้าไปใกล้ก็เห็นว่าที่โต๊ะหน้าบ้านป้าไรที่ป้าแกจัดของไหว้อยู่ มันมีแต่ของสดทั้งนั้นเลย มีเนื้อสด หัวหมูดิบ แล้วก็เลือดหมูด้วย ใกล้กันมันก็จะเป็นขวดเหล้าขาว 40 ดีกรีขวดใหญ่ ทันทีที่เห็นคุณทศก็เลยถามป้าแกไป ว่าไปเอาของพวกนี้มาไหว้อะไรป้า ซึ่งทันทีที่ป้าแกได้ยินคุณทศถามแบบนั้นครับ ป้าแกก็นิ่งเลย แล้วก็ยกนิ้วชี้ขึ้นมาแตะที่ปาก พร้อมกับส่งเสียงเหมือนประมาณว่าเป็นสัญลักษณ์บอกเงียบๆอะไรทำนองนั้น หลังจากนั้นป้าแกก็กระซิบบอกคุณทศว่าอย่าเสียงดัง เดี๋ยวลูกป้าได้ยิน พอป้าแกพูดจบคุณทศก็เลยชะเง้อคอมองเข้าไปในบ้านป้าแกแล้วก็เห็นว่าลูกป้าแกอยู่ด้านในบ้านจริงๆซึ่งพอเห็นแบบนั้นเขาก็เลยขี้เกียจถามต่อครับบอกลาป้าแกไปแล้วก็เดินเลี่ยงออกมาแต่ยังไม่ทันจะได้เดินต่อไปเลยนะป้าแกก็พูดสวนขึ้นมาไล่หลังป้าแกบอกว่าอย่าลืมเอาของไปไหว้ด้วยล่ะ เหมือนแกรู้ครับว่าคุณทศตั้งใจจะไปที่ศาลที่ว่านั้นแต่ด้วยความที่ตอนนั้นใจเขาก็ไม่ได้เชื่อ 100% ใช่ไหมล่ะคุณทศตั้งใจจะเดินไปดูศาลเท่านั้นไปดูว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าวันนั้นเขาก็เลยไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือไปด้วย ตัวเขาเดินต่อมาอีกไม่กี่เมตรก็ถึงท้ายหมู่บ้านแล้วครับทีแรกเขาก็ไม่เห็นหรอกนะว่ามันมีศาลอะไรตั้งอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านที่เห็นเบื้องหน้าเนี่ยมันคือต้นไทรใหญ่ธรรมดาเท่านั้นและเป็นต้นไทรธรรมดาที่ไม่ได้ถูกผูกผ้าสามสีหรือว่ามีศาลอะไรทั้งนั้นด้วย คุณทศเดินวนไปวนมาอยู่แถวต้นไทรท้ายหมู่บ้านพักใหญ่ก่อนที่จะพยายามสอดส่องดูทั่วบริเวณแต่มันก็ไม่เห็นอะไรจริงๆวินาทีนั้นคือเกือบจะถอดใจแล้วครับเขาคิดว่าป้าแกน่าจะเล่นกูแล้วล่ะเหมือนกับว่าป้าแกหลอกอะไรทำนองนั้น พอตัดสินใจได้แบบนั้นเขาก็เลยก้าวเท้าถอยหลังตั้งใจจะเดินกลับร้าน แต่ไอ้จังหวะที่กำลังเดินกลับจู่ๆคุณทศดันได้ยินเสียงเหมือนมีคนโยนก้อนหินลงน้ำดังจ๋อม ไอ้เสียงจ๋อมที่ว่านี้มันดังครั้งเดียวด้วยนะพอได้ยินปุ๊บเขาก็หันหลังกลับไปมอง แล้วก็มาสังเกตดูดีๆว่าถัดจากต้นไทรต้นนี้ไปเนี่ยด้านหลังมันเหมือนกับเป็นทางเข้าป่าลึกไปอีกนิดนึงไอ้ป่าที่ว่านี้มันถูกกั้นเขตด้วยสังกะสีเก่า เหมือนกับว่าเจ้าของที่เขากั้นเขตอะไรไว้ทำนองนั้นครับ ในตอนแรกที่เห็นสังกะสีกั้นทางแบบนั้นคุณทศก็คิดว่าไอ้ด้านหลังมันน่าจะเป็นถนนตัดไปอีกหมู่บ้านหนึ่งหรือเปล่าแต่พอเดินเข้าไปสังเกตดีๆ พอดูดีๆนะไอ้สังกะสีที่ว่านี้มันแปลกเพราะว่ามันมีช่องตัดเป็นบานพับเอาไว้เหมือนประตูเปิดปิด พอเห็นปุ๊บคุณทศก็เลยเอื้อมมือไปแง้มสังกะสีบานนั้นดูพอเปิดออกมาก็ชัดเลยมันเป็นช่องบานสังกะสีขนาดใหญ่เท่าตัวคน ซึ่งพอเห็นแบบนั้นคุณทศเขาก็เลยคิดว่าป้าไลอาจจะเป็นคนทำประตูนี้ขึ้นมาเองก็ได้แล้วก็เอาสังกะสีเนี่ยมามุงเอาไว้บังสายตาจากคนอื่น และมันก็แน่นอนครับคุณผู้ฟังตัวเขาตัดสินใจสอดตัวเข้าไปในรูสังกะสีนั้น พอพ้นออกมาอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นว่าภายหลังสังกะสีบานนั้นมันเป็นทางเข้าป่ารกร้างตลอดทางมันมีเศษใบไม้ใบหญ้าตกอยู่เต็มพื้นไปหมดโดยที่ข้างทางด้านขวามันก็มีบ่อน้ำเล็กๆมันเป็นบ่อน้ำเหมือนกับเป็นบ่อน้ำขังและไอ้บ่อน้ำที่ว่านี้เนี่ยแหละมันอาจจะเป็นที่มาของเสียงหินตกน้ำเมื่อกี้ที่ตัวเขาได้ยินอย่างแน่นอน ซึ่งถัดไปอีกหน่อยนึงใกล้ๆกันใกล้บ่อน้ำมันมีศาลไม้เตี้ยๆเก่าๆดูจากสายตานะมันเป็นศาลเก่าที่ดูค่อนข้างจะทรุดโทรมครับโดยรอบศาลเนี่ยก็จะมีพวกเครื่องเซ่นเครื่องไหว้วางอยู่เต็มพื้นไปหมดเต็มพื้นหน้าศาลแบบเรียงกันออกมายาวเลย และเพราะไอ้ของเซ่นพวกนี้ที่วางอยู่หน้าศาลเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ตัวคุณทศเองไม่สามารถเดินเข้าไปใกล้ศาลได้มากกว่านั้น ตัวเขาพยายามมองดูที่ของไหว้ดูไปดูมามันก็ดูคุ้นๆนะเพราะว่าไอ้ของไหว้พวกนี้มันคล้ายกับของที่เห็นหน้าบ้านป้าไหลเมื่อกี้เลย ซึ่งพอมองเข้าไปในศาลนั้นดีๆปรากฏว่าในศาลมันก็ไม่มีเทวรูปอะไรเลยไม่มีรูปปั้นตายายไม่มีรูปปั้นนางรำไม่มีรูปปั้นพระภูมิเหมือนกับว่ามันเป็นศาลไม้เปล่าๆโล่งๆที่ผุพังเท่านั้น ซึ่งพอเห็นทุกอย่างแบบนั้นคุณทศเองเขาก็เลยคิดสงสัยว่าป้าไลแกไหว้อะไรวะเขายืนชั่งใจอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจกลับหลังหันออกมาจากศาลนั้นเพื่อที่จะเดินตรงกลับบ้าน วินาทีนั้นเขาตัดสินใจแล้วครับว่าไอ้เรื่องการบนของป้าไลเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องไร้สาระแน่นอนป้าไลแกอาจจะเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่า โดยในขณะที่คุณทศกำลังคิดไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีอะไรดลใจจู่ๆตัวเขาเองก็ได้ยินเป็นเสียงผิวปากดังมาจากที่ไกลๆดังมาจากในป่ารกมุมเดียวกับศาลไม้หลังนั้น แล้วไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันดังอยู่2ครั้งเหมือนกับคนผิวปากเรียกอะไรทำนองนั้นเลย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ นอกจากเสียงมันยังมีกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ไหนก็ไม่รู้โชยมาแตะเข้าจมูก และไอ้ที่น่าแปลกก็คือไอ้ป่าบริเวณนั้นมันไม่มีดอกไม้เลยแม้แต่ดอกเดียวที่หน้าศาลก็ไม่มีพวงมาลัย และเพราะปาฏิหาริย์แบบนี้เนี่ยแหละคุณทศเขาก็เลยเปลี่ยนใจเขาคิดขึ้นมาในใจนะว่าไหว้ขอพรนิดหน่อยคงไม่เสียหายละมั้ง เขาตัดสินใจกลับหลังหันแล้วก็คุกเข่าลงตรงหน้าศาลท่ามกลางของเซ่นไหว้ก่อนที่จะอธิษฐานขอพรด้วยความแน่วแน่ว่าขอให้เขาจับได้ใบดำในการเกณฑ์ทหาร ขอเสร็จปุ๊บเขาก็ลุกขึ้นยืน และไอ้จังหวะที่เขาเงยหน้าแล้วก็กำลังจะลุกขึ้นยืนนั่นแหละสายตาของคุณทศมองเข้าไปเห็นในศาลว่ามันมีใบหน้าสีดำทมิฬขนาดใหญ่อยู่ในศาล มันเป็นใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งที่เห็นรายละเอียดไม่ชัดนักรายละเอียดเนี่ยไม่ชัดแต่ว่าเห็นเป็นเค้าโครงว่ามันเป็นหน้าคนดำมืดสนิทไม่เห็นองค์ประกอบอื่นๆในหน้าเลยทันทีที่สายตาเขามองไปเห็นแบบนั้นใบหน้าปริศนาของคนในศาลเขาก็ยิ้มแล้วก็จางหายไปคล้ายกับควันธูป คุณทศเขาบอกผมนะครับในวินาทีนั้นเขาก็รู้สึกงงเหมือนกันงงว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาหลับตาแล้วขอพรแล้วตาลายหรือเปล่าท้ายที่สุดเขาก็ออกมาจากศาลศาลนั้นออกมาโดยที่คุณทศเขาก็ลืมคำเตือนของป้าไลว่าจะขออะไรก็ขอได้แต่จำเป็นจะต้องมีของเอาไปถวาย ในคืนวันนั้นคุณทศก็เข้านอนไปตามปกติโดยที่สักพักหนึ่งเขานอนอยู่เขาก็ดันได้ยินเสียงผิวปากดังมาจากนอกห้อง เสียงมันดังเอื่อยๆแล้วก็เป็นเสียงผิวปากแบบเดียวกันกับที่ได้ยินตรงศาลเลย ไอเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันแปลกนะครับตอนแรกเนี่ยมันก็เคลิ้มๆใช่ไหมจะหลับจะหลับ พอเสียงผิวปากมันดังขึ้นปุ๊บคุณทศก็หลับไปทันทีเหมือนกับถูกปิดสวิตช์เลย แล้วในคืนเดียวกันนั้นนั่นแหละตัวเขาฝันอะไรแปลกๆก็ไม่รู้เขาฝันเห็นเป็นกลุ่มก้อนควันสีดำขนาดใหญ่ปกคลุมบ้านตัวเอง ไอ้ควันที่ว่านี้มันลอยไปลอยมาอยู่เหนือบ้านแล้วก็บนหัวของคุณทศเองก่อนที่ตัวเขาจะได้กลิ่นเหม็นคาวของอาหารเน่า และสักพักหนึ่งเขาก็เห็นเป็นร่างสีดำแห้งกลางตัวสูงใหญ่เดินขึ้นมาจากบันไดบ้านแล้วก็เดินมุ่งตรงมาที่ห้องนอนของคุณทศ ร่างที่ว่านี้เขามายืนอยู่ที่ปลายเตียงก่อนที่มันจะขยับปากไปมาเหมือนกับว่ากำลังพูดอะไรสักอย่าง ในฝันเนี่ยคุณทศไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับแล้วก็อ่านปากไม่ออกด้วยพอเห็นแบบนั้นปุ๊บไม่นานเขาก็สะดุ้งตื่น แล้วหลังจากวันนั้นก็ไม่เคยฝันอีกเลยนะไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆด้วยแต่ว่าในใจเนี่ยมันแปลกในใจคุณทศเขาบอกว่าเขาคิดถึงศาลศาลนั้นตลอดเวลาเหมือนอยากจะกลับไปที่ศาลที่ว่านี้จนกระทั่งเวลามันผ่านไปถึงวันที่จะจับใบดำใบแดงเกณฑ์ทหารก็มาถึง แล้วมันก็เหมือนปาฏิหาริย์ เพราะว่าชื่อคุณทศที่จะได้จับเนี่ยเป็นคิวท้ายๆเลยคุณผู้ฟังเป็นคิว2คนสุดท้ายที่รอจับ โดยที่ใบดำกับใบแดงในกล่องจับก็เหลืออยู่เพียงแค่อย่างละใบเท่านั้น และปาฏิหาริย์ที่ผมบอกก็คือคุณทศเขาจับได้ใบดำในตอนนั้นเขาดีใจมากนะครับกลับบ้านมาเลี้ยงฉลองกับที่บ้านยกใหญ่เลยจนกระทั่งเขาลืมเรื่องที่เคยขอพรที่ศาลท้ายหมู่บ้านไปซะสนิทเลย แล้วในคืนนั้นก่อนที่คุณทศเข้านอนคุณทศดันได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายของใครก็ไม่รู้อยู่ที่หน้าบ้านเสียงนั้นเนี่ยมันดังจนทำให้คุณทศต้องลุกขึ้นมาชะโงกดูที่หน้าต่าง แล้วก็เห็นต้นเสียงที่ว่านี้มันคือป้าไล ป้าไลแกมายืนอยู่ที่หน้าบ้านครับแกใส่ชุดดำสนิททั้งตัวแล้วก็ยืนโวยวายอยู่หน้าบ้านป้าแกตะโกนบอกว่าออกมาเดี๋ยวนี้ไปไหว้กับกูอะไรก็ไม่รู้เป็นคำทำนองนี้นั่นแหละ คุณทศที่ได้ยินเขาก็ตกใจนะที่เห็นป้าไลมาแบบนั้น ไม่นานนักพอแม่คุณทศได้ยินป้าไลแกมาตะโกนด่าที่หน้าบ้านแบบนั้นแม่เขาก็เปิดประตูออกไปนะแล้วก็ไล่ป้าไลออกไป ตัวคุณทศเขาบอกว่าในตอนนั้นเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป้าไลแกหมายถึงอะไร แต่พอแม่เขาตะโกนไล่ป้าไลออกไปจากหน้าบ้านป้าไลแกก็ว่าง่ายเลยหยุดตะโกนด่าแล้วก็หันหลังเดินกลับบ้านแกไปเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตัวคุณทศเองที่งงๆอยู่ครับตอนนั้นเขาก็เดินลงไปถามแม่และแม่ก็เล่าให้ฟังว่าป้าไลแกน่าจะสติไม่ดีแล้วล่ะเพราะว่าตอนที่แม่ไปตลาดคนในตลาดเขาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ป้าไลแกเสียลูกไปตัวป้าไลเองแกก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่นัก คุณทศที่ได้ยินแบบนั้นก็ชะงักไปในทันทีถามแม่กลับไปว่าแกมีลูกหลายคนเหรอ ซึ่งแม่เขาก็ตอบกลับมานะครับว่ามีคนเดียวมีลูกชายคนเดียวเนี่ยแหละที่อายุไล่ๆกับหนูน่ะเพิ่งจะตายไปเพราะว่าเขาตัดสินใจใช้เชือกห้อยตัวอยู่ที่กลางบ้าน เท่านั้นแหละครับคุณทศเขานึกย้อนกลับไปในตอนที่เจอป้าไลที่หน้าบ้านเมื่อไม่กี่วันก่อนแต่เขาไม่ได้เล่าให้แม่ฟังนะเขาเดินเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้แล้วก็กลับขึ้นไปบนห้องก่อนจะล้มตัวนอน โดยที่ในคืนนั้นคุณทศก็มาสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะว่าตัวเขาเองได้ยินเสียงร้องโหยหวนของใครบางคนจากด้านล่างของบ้านเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงร้องแบบเสียงใหญ่ๆแล้วก็แหบมากๆไอตอนที่ได้ยินเขาก็กลัวนะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับบ้านตัวเองหรือเปล่าเขาเดินลงมาจากห้องนอนแล้วก็มุ่งตรงไปที่ด้านล่างของบ้านโดยทันทีที่เท้าทั้งสองข้างเหยียบที่พื้นชั้นล่างคุณทศเขาก็เห็นว่าในเงามืดของบ้านชั้นล่างมันมีร่างแห้งกรังสีดำที่เคยเจอในฝันยืนอยู่กลางบ้านเลย ร่างที่ว่านี้มันยืนนิ่งๆแล้วก็ขยับปากพูดไปมาเหมือนกับว่ามันพยายามจะสื่อสารอะไรสักอย่างแต่ว่าตัวคุณทศเองฟังไม่ออกเหมือนในฝันเปียบ หลังจากนั้นไอ้ร่างดำที่ว่านี้มันก็ค่อยๆยืดสูงขึ้นสูงขึ้นและจู่ๆมันก็พุ่งพรวดมายังจุดที่คุณทศยืนอยู่อย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นเขาตกใจมากนะครับเขาตะโกนเรียกชื่อแม่เสียงดัง โดยที่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้นแม่เขาก็วิ่งลงมาจากบ้านมาดูคุณทศด้วยความตกใจ แม่เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่คุณทศจะเล่าเรื่องที่เจอให้แม่ฟัง โดยที่หลังจากนั้นไม่นานพักเดียว จู่ๆมันดันมีเสียงผิวปากดังขึ้นมาจากบ้านชั้นบน และไอ้เสียงที่ว่านี้มันก็ผิวดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆก่อนที่เสียงมันจะเงียบไป และเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นเสียงปริศนาจากใครบางคนก็มากระซิบที่ข้างหูคุณทศด้วยเสียงแหบ มึงขอกูไว้ว่ายังไงนะ ในวินาทีนั้นสมองคุณทศประมวลผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้ทันทีนะครับแต่แล้วจู่ๆแม่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆเขาก็ร้องขึ้นมาเสียงดัง แม่ตะโกนขึ้นมาพร้อมกับชี้นิ้วมาที่คุณทศ แม่เขาบอกว่าทำไมแม่เห็นทศไม่มีหัว ในคืนนั้นคุณทศเขารู้ได้ทันทีครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นเพราะอะไรเขารีบวิ่งเข้าไปที่หลังบ้านแล้วก็ไปหาไฟฉายก่อนที่จะเปิดประตูบ้านแล้วก็วิ่งมุ่งตรงไปที่ศาลร้างท้ายหมู่บ้านทันที แต่พอไปถึงปุ๊บมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันช้าไปแล้วเพราะว่าภาพเบื้องหน้าคุณทศท่ามกลางความมืดก็คือศาลที่ว่านี้มันพังไปหมด ศาลไม้มันพังถล่มลงมากองอยู่ที่พื้นเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มีใครไปทำลายมัน พอเห็นแบบนั้นเขาก็แทบจะเสียสติเลยคุณทศพยายามโกยเศษซากของศาลที่ว่านี้ขึ้นมาประกอบให้เป็นศาลเหมือนเดิม ก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นพนมแล้วก็กราบลงที่ศาลพร้อมกับร้องไห้ฟูมฟายด้วยความกลัวสุดขีด ก่อนที่ไม่นานนักคุณทศจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีมือเย็นๆของใครสักคนมาแตะที่ไหล่แล้วก็กระซิบที่ข้างหู ไม่ทันแล้ว เสียงนั้นเป็นเสียงเดียวกันกับที่คุณทศได้ยินก่อนหน้านี้ โดยหลังจากสิ้นเสียงคำพูดที่ว่ามันก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะของผู้ชายคนหนึ่งที่ดังก้องไปทั่ว และหลังจากนั้นคุณทศก็ภาพตัดแล้วก็หมดสติลงไปกองอยู่ที่พื้นหน้าศาล เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าครับตื่นขึ้นมาแบบอยู่ตรงนั้นน่ะหลับตรงไหนตื่นตรงนั้นเลยตอนลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นว่ารอบข้างตัวเขามันมีแต่ของไหว้เต็มไปหมดแล้วไอ้ศาลเมื่อคืนก็อยู่ในสภาพเดิมด้วยนะไม่ได้มีคนทุบด้วยแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นแบบนั้น คุณทศเขาคิดนะว่าอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะเหมือนกับว่าเขาหลอนไปเองแล้วก็ฝันไป เขาตัดสินใจเดินกลับบ้านนะครับแล้วก็วินาทีที่ถึงบ้านเลยหน้าบ้านมีรถพยาบาลจอดอยู่ พอเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจรีบวิ่งเข้าไปดูปรากฏว่าคุณแม่คุณทศเขาประสบอุบัติเหตุแม่เขาเดินตกลงมาจากชั้น2ของบ้านครับทำให้ต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนานหลายเดือน แล้วคุณทศเองก็มารู้ภายหลังจากที่แม่เล่านั่นแหละว่าในคืนนั้นตอนที่คุณแม่เขาเห็นคุณทศไม่มีหัวจู่ๆคุณทศก็วิ่งออกจากบ้านไปแม่เขาก็ตกใจนะสิเขาพยายามหาดูรอบบ้านอย่างเสียสติ แล้วไอ้จังหวะที่เดินขึ้นลงไปมาจากบ้านชั้น1กับบ้านชั้น2แม่เขาก้าวเท้าพลาดพอก้าวเท้าพลาดปุ๊บก็เลยกลิ้งตกลงมาจากบันไดแล้วก็นอนหมดสติอยู่ที่กลางบ้าน จนกระทั่งในตอนเช้าครับแม่เขาพยายามคลานออกมาหน้าบ้านแล้วก็เจอป้าข้างบ้านเนี่ยแหละป้าก็เลยเรียกรถพยาบาลมาให้ โดยที่หลังจากวันนั้นนะครับหลังจากที่แม่คุณทศเขาเข้าโรงพยาบาลนานเป็นเดือนหลังจากกายภาพเรียบร้อยหมดแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิมนะคุณทศน่ะเหมือนเดิมแต่ว่าป้าไลเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นญาติของป้าไลพาป้าไลไปโรงพยาบาลบ้าครับแล้วบ้านของป้าไลก็ติดประกาศขายไปเลยพอป้าไลไม่อยู่ไอ้ทางท้ายหมู่บ้านที่ว่านี้ก็ไม่มีใครเข้าไปอีกรวมถึงตัวคุณทศด้วย คุณทศเขาคิดในใจนะครับคุณผู้ฟังว่าสิ่งที่เขาต้องแลกกับการที่เขาไม่ได้เอาของไปถวายที่ศาลร้างเนี่ยมันอาจจะเป็นคุณแม่เขาเองแต่ดีหน่อยที่แม่เขายังพอมีบุญอยู่บ้างเพราะว่าแม่คุณทศเขาเป็นคนธรรมะธัมโมแม่เขาก็เลยเจ็บหนักแต่ก็ไม่ถึงกับตายเพราะว่าถ้าหากแม่เขาเสียชีวิตจริงๆคุณทศเองเขาคิดว่าเขาน่าจะมีตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิตเพราะว่าเขาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่มันเป็นเพราะว่าคำบนบานของเขาเอง คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลำโพงใต้หมอนจากแบรนด์โตเกียวฮิวแมนนะครับคุณผู้ฟังลำโพงใต้หมอนตัวนี้ใช้เทคโนโลยีส่งเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือนเพียงแค่คุณสอดลำโพงเอาไว้ใต้หมอนคุณจะสามารถฟัง Podcast ได้หลับสบายทั้งคืนโดยที่เสียงจากลำโพงจะไม่ไปรบกวนคนข้างๆเลยแม้แต่นิดเดียว หลับสบายไม่ปวดหูไม่ต้องใส่หูฟังตลอดคืน เรื่องราวนี้ของคุณทศครับคุณผู้ฟังไอ้เรื่องเกี่ยวกับศาลร้างหรือว่าบ้านร้างเนี่ยตั้งแต่ทำช่องมานะผมว่าน่าจะมี10เรื่องได้แนวเดียวกันเลย พอแนวเดียวกันเนี่ยมันจะจับพอยต์ได้อย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังคือไม่ว่าจะเป็นศาลอะไรหรือว่าเป็นบ้านอะไรที่ที่ไหนที่มันไม่มีมนุษย์อยู่แล้วมีคนไปบูชาเนี่ยส่วนมากมันจะมีสัมภเวสีหรือไม่ก็มีวิญญาณร้ายๆเข้าไปอยู่เหมือนประมาณว่าเอาจุดนั้นเป็นจุดรับเครื่องเซ่นรับเครื่องบูชาอะไรทำนองนั้น เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนในศาสนาพุทธเนาะพูดแบบ play safe หน่อยก็คือเราอย่าไปไหว้ซีซัวเราไปไหว้เฉพาะในวัดวาอารามที่มีพระพุทธรูปมีอะไรแบบนี้ดีกว่าอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้สบายใจครับอย่างที่สองก็คือถ้าไหว้พระเนี่ยน่าจะไม่มีโทษแน่นอน 100% อย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไหว้ดีกว่าครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ในศาลกันแน่และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าของที่อยู่ในศาลหรือว่าสิ่งที่อยู่ในศาลเนี่ยเขาต้องการอะไรจากเรา ทำไมเจ็บตัวก็อาจจะถึงแก่ชีวิตเลยก็เป็นได้นะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณทศตัวคุณเองคิดว่าการที่แม่คุณทศเกิดอุบัติเหตุจนถึงต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นเดือนเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคำบนบานของคุณทศจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ